สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดพรเพชรนะครับ อยู่ที่มุกดาหารนะครับ วันนี้เราจะมาซื้ออาหารทะเลนะครับผม
ว้าวว้าว
เพราะว่า
มีกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
อยาก ฉลองสองหมื่นสับคุณติ๋วด้วย แล้วก็แม่ก็อยากกินด้วยคุณติ๋วก็อยากกินด้วยบ่าวเบียร์ก็อยากกินด้วย
อ้าวเหรอ <laughs> สรุปว่าอยากกินทุกคนเลย
กินกิน เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืมข้นปูน่ะสดจังเลย กุ้งกุลาดำนะ ตัวใหญ่
โอ้
เดินดูเกาะนะคะ โอ้โหกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ
ว่าเขา เพื่อนชื่อนะใช่ไหม
เบ้ร้านไปเลย ดูร้านนี้โอ้โหอันนี้ก็แพงขึ้น
อะไรเดี๋ยว
หมึกไข่ไหมอ่ะ
หือ
ไข่อยู่ป่ะ
นี่นะ
เออเอานี่แหละตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ไหม สักตัวเดียว
เจ้าคนลอง
นี่ในห้องเหรอ เอาที่ฮะ
สี่ตัวก็พอละ
นี่ครับผม นี่ถุงอะไรเนี่ย มา ครับผม อันนี้ไหม สองร้อยบาท
สองร้อยแปดสิบค่ะ
ถุงหน่อยๆผมมีเนาะ
เออพวกนี้ค่ะถ้าหน่อยจะเป็นกระปุกเลยค่ะ
อ๋อ
สามห้าสามอร่อยค่ะลักษณะนี้
เอาไว้อันนี้เดียวสามร้อย
อย่างดีคะ
เอาสามอันน่ะละ
สามพัน
เออสามอันก็พอแล้วเออ
เนื้อเต็มมีนะคะ
กุ้งไหมกุ้งมา
อย่างอื่นไปทานเพิ่มไหมคะ
กุ้งมา
พอละ ตื่นไปแล้วมั้ง
กินมากุ้ง
กุลาดำค่ะ
ก็ได้
อันนี้ย่างได้นะคะ
เอาแค่นี้ละค่ะ
แล้วมันจะล้างอะไรให้ นี่
อ๋อล่างอะไรเนาะมา ซื้อหอยแมงภู่กันค่ะ หอยแมงภู่ จ้า ร้อยยี่สิบบาท ได้แล้วได้แล้ว
นี่ หอยแมลงภู่สองกิโล ครับหลายแล้วเนี่ย โอ้เขาขยายตัวเนี่ย
ทำพื้นที่ใหม่
ตลาด
พื้นที่ใหม่ค่ะ อืมหอยแครงหอยแครง
นี่อะไร
ที่อยากได้อืมใช่ปะ
โอ้สามร้อยเลย
ขีบอยู่ข้างหน้าเด้อค่ะเด้อขีบได้ขีบ
ไม่เป็นไรเถอะ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็ได้นี่เลย หอยแมลงภู่สองกิโล ปลาหมึก ปลาหมึกสี่ตัวนะ แล้วก็กุ้งหนึ่งกิโล
กุ้ง แล้วก็
หอยแมลงรม
หอยนางรมด้วย
ห้าร้อยสองบาทป่ะ ห้าร้อยสองบาท หกร้อยเบิดหกร้อยสิบสองบาท หกร้อย
ไปหกร้อย
อ๋อหกร้อยสี่สิบ หกร้อยห้าสิบสองบาทเบิด
ว้า
ถ้าให้สิไปกินบุฟเฟ่ต์กับผมมีเวลาไปกินเนาะ
แม่น
เพราะว่าต้องขายไก่ทอดก็เลย ซื้อแบบนี้ไปกินดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ประหยัด เพื่อบ้าน กับข้าวนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะใส่ถังกันเลยเพราะว่าเราก็ขอน้ำแข็งมาแล้วนะคะ
เราก็ใส่ถัง
ว้าวว้าวปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้อาหารทะเลกัน
นานทีเนาะกินข้าวแซ่บๆเนาะ ที่พอดีกินอยู่ดอกครับนี่ โอเคนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปซื้อไก่ต่อครับเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากกันนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ